เสียงเตือนจากแมงกะพรุน น่ารำคาญ ชายเผ่านกผู้นี้เคยฆ่าพวกของเราไปหลายคนแล้ว มันต้องชดใช้ เข้ามาสิ หลังจากผ่านไป1 วันและ1 คืน พวกเรากำจัดเผ่าปีศาจได้แล้วนะหวนหวน ดูเหมือนว่าเจ้าจะหลับอยู่นะ ใช่แล้ว เจ้าก็แค่หลับก็เท่านั้น หวนหวน ตื่นสิ ข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละ ตื่นเถอะนะ หวนหวน ตื่นสิ เมื่อตรวจพบว่าสัญญาณชีพของ host หายไปหมด ระบบจึงจะเริ่มแผนฉุกเฉิน การร่ายคาถาคืนชีพ ต้องเสียแต้มภารกิจ 10,000 แต้ม คะแนน 10,010 แต้ม หักคะแนนเรียบร้อยแล้ว การฟื้นคืนชีพสำเร็จ นี่ฉันกลับมามีชีวิตจริงๆเหรอเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยที่ฟื้นคืนชีพได้สำเร็จ ระบบกรุณาดูแลอาการบาดเจ็บของคุณ ขอขอบคุณสำหรับการอุดหนุนของคุณ และยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้ง ประสบการณ์การฟื้นคืนชีพนะ แค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว ใครจะอยากตายซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันเล่า เมล็ดพันธุ์แห่งไม้เทพได้ถูกปลุกให้ตื่นแล้ว ขอแสดงความยินดีกับท่านในการเริ่มภารกิจที่สำคัญ ตำนานไม้ศักดิ์สิทธิ์ ภารกิจนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ไม่มีการจำกัดเวลา และไม่สามารถละทิ้งได้ ประสาทสัมผัสทั้งห้าของฉันกลับคืนสู่ปกติแล้ว แต่บาดแผลก็ยังเจ็บมากเลย เชลิง หวนหวน ข้ารู้ว่าเจ้าก็แค่หลับไปก็เท่านั้น เชลิง ข้าไม่เคยคิดเลย ว่าข้าจะได้พบเจ้าในฝันอีก เชลิง ในตอนที่หัวใจของเจ้าหยุดเต้น ข้ารู้สึกเสียใจมาก แต่ว่าเจ้าตายไปแล้ว หวนหวน ทำไมเจ้าถึงได้โหดร้ายเช่นนี้ เชลิง รู้สึกอุ่นๆตรงไหล่ของฉัน ทำไมเจ้าต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องข้าด้วย แล้วตอนนี้ข้าจะต้องทำยังไงดี แล้วต่อไปข้าจะอยู่ยังไงล่ะ เชลิง ถูกทำร้ายจากการตายของฉันอย่างนั้นเหรอ จริงๆแล้วฉันรู้สึกยากที่จะเข้าใจความรู้สึกของการตายและการได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เชลิง ฉันยังไม่ตายนะ หัวใจของฉันยังเต้นอยู่ นี่มันเสียงของหัวใจที่กำลังเต้นอยู่ หวนหวน เจ้ายังไม่ตาย ฉันไม่ได้หูหนวกนะ เธอไม่จำเป็นต้องตะโกนมากมายขนาดนั้น ดีจังเลยนะ เจ้าไม่ตาย ช่างเป็นเรื่องดีจริงๆ น้ำตาของเฉียหลิง ผู้ที่ไม่หวั่นไหว นั่นสำหรับฉันเหรอ ฉันไม่เป็นไรแล้ว อย่าเศร้าไปเลยนะ ทำอะไรของเธอเนี่ยแสบจริงๆเลยนะแสดงความเคารพต่อผู้ที่รอดชีวิตหน่อยไม่ได้เหรอ แน่นอนข้าต้องเคารพเจ้าอยู่แล้วเจ้าเป็นคู่ครองของข้านี่ ใครเป็นคู่ครองของเธอไม่ทราบ คนรักของข้าก็คือเจ้า ถ้าข้ามีความสัมพันธ์กับเจ้าในตอนนี้เจ้าจะเชื่อในความรู้สึกที่แท้จริงของข้าที่มีต่อเจ้าไหม สายตาและน้ำเสียงของเฉียหลิงเข้มข้นและอันตรายมาก อะหน้าอกของฉันเจ็บมากเลย เป็นอะไรไป แผลยังไม่หายดีเลยนะฉันเกือบจะตายอยู่แล้วนี่เธอกำลังพยายามฆ่าฉันหรือไงเนี่ย ไปหาที่ที่ปลอดภัยเพื่อให้เจ้าพักฟื้นก่อนที่จะกลับบ้านกันดีกว่านะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีฉันสามารถฟื้นคืนชีพได้ก็เพราะว่าเมล็ดไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ตื่นขึ้นมาแล้ว เมล็ดไม้แห่งเทพน่ะเหรอใช่แล้วท่านฉางกู้เคยบอกเอาไว้ฉันมีเมล็ดพันธุ์ไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวแต่ฉันก็รู้ว่ามันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ตายแล้วแต่จู่ๆมันก็ตื่นขึ้นมาในช่วงวิกฤตนี้และช่วยชีวิตของฉันไว้ เมล็ดพันธุ์แห่งไม้เทพนั้นมีพลังที่จะฟื้นคืนชีพชีวิตทุกสิ่งได้แต่ว่ามันก็จะดึงดูดความโลภของคนบางคนได้เจ้าห้ามบอกใครนะ